พอหลายคนก็บ่ได้เป็นนะพี่น้องเอ้ย
ใคร
อ๋อ เลิกแต่บ่น้ำนี่ พี่น้องเราเปิดคลิปเปิดภาพมาในคลิปนี้บานนี้พี่น้องเอ้ย สายไฟนิ่งไปใส่โน่น ฮะ ก็ยังอยู่น้ำน้องเพิ่นอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ยัง ก่อนน้องเพิ่นสิไปให้ไปสวนเนาะ อ่าสบายดีอีกรอบเด้อน้องเด้อ โดยสบายดีพี่เด้อ
สบายดี
โดยโดย <laughs> หากคนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซี วัดจุกทุกคนพี่น้อง ก็จะเป็นทางในหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน่อยพระเพิ่นคือเก่าเนาะ เอออัน เซไก่แต่บ่จากนี่
ลงมันนี่ก็เห็นเลย
เออ ลงนี่แม่นแล้วติ
น้ำใจ
เฮ้ยไปเบิ่งปะไปเบิ่งหน่อยไปเอาเบิ่งนี่ เออ พระ พี่น้องชาวเวียนซานโอ้พื้นนี่เอาไม้ใช่นี่
มาจะให้
มาแต่ให้
อืม
อืม นี่พี่น้อง ทางนี้สภาพเวียนซานน้องเพิ่น เออ เป็นเป็นเฮือนเก่าเฮือนแก่เนาะ อ่าตัวมันยังนี่บ่ยัง มันจะบ่หล่นลงบ่นี่
ล่น
มันหักปวกกัด <laughs> เออพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สายไฟของเจ้าบ่นี่ของบ่ใช่นี่
ใช่ได้
ได้
ได้นะ
เออได้น้ำ
อืม
อ่ะมียามไปเบิ่งซีก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามันใกล้ไกลซำใด เออ อืม โอ้ทางนี้ใส่มองบ่นี่ โอ้ โอ้กว้างเติบเนาะ ทางทางเฮือนฟังเซ่จนเฮือนนี่ เซบ้านน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย อืม ไปหน้านี่ลัดไปทางนี้บ่นี่
ไปลัดทางนี้
ฮะ
ลัดทางนี้ลัดที่เหือ
โอ้ขี่เรือ
เออ
ขวบไปนี่ติ
เออ
ไปทางนี้มันสิใกล้กว่าเป็นบ่
ได้
อืมไปทางลัดพี่น้องเอ้ย โอ้ เชที่เพิ่นเอิ้นเชหยังนี่ฮู้อยู่บ่
บ่
บ่จักชื่อเชบ่
บ่
เออ หาปูหาปลาง่ายได้เนาะ
บ่
แต่ยามมัน ปลาสร้อยปลาอย่างนี้ตึกสะดุ้งอยู่บ่
บ่ฮู้
เอาเอาบ่จักปลาสร้อยบ่จ้ะ
บ่
บ่ได้ใส่บ่ได้บ่ได้ตึกสะดุ้งบ่
บ่บ่ได้คิด
บ่ได้ตึก อืม ไผจะตึกอะ
บ่เคยเห็น
บ่เคยตึกบ่
บ่บ่เคยตึก
เออ
มีแต่ใส่หมองเคย
มีใส่มองติ
อืม
งุ้มหอยงุ้มหยังนี่เคยงุ้มอยู่บ่นี่
เคย
เคยบ่ เออเบิ่งลงไปเบิ่งเรือไป เออหมองอาบน้ำคักเลยเนาะน้องเอ้ย โอ้เสียงตู้อยู่ไสนี่
ดอง ดองบ้านเรา
ลองดอกกันจะบ่บ่นี่นะ
โดย
อ๋อเสียงตู้สนั่นหวั่นไหวเลยอันนี้บ่เฮือเจ้านะ
บ่เฮือลุง
เฮือเจ้าเลยเหรอ
บ่มี
บ่ได้มีเฮือ
บ่
อาจจะแบบยืมมันข้ามไปมาซื่อ อืม เจ้าใส่มองพุ่นเนาะ เวลาไปหางมหอยมันยัง ไป หลายคนบ่นี่
ลายขี่เรือไป
ขี่เรือไป พายเรือเป็นบ่เจ้านี่
เป็น
เป็น อืมร้อยบ่
บ่
ร้อยร้อยลองดูคำร้อยอ่ะ
เรือบ่
<laughs> เอาพายเรือแบบพายแบบใดอ่ะ คำร้อย หางลุง อืม
พายเรือบ่
ลองพายเบิ่งเอาก็ว่าจะจะพายเป็นร้อย เอาเบิ่งพี่น้องให้ ลองพายเรือเป็นดูล่ะ ลองเบิ่ง เพราะ เพอหลายคนก็บ่ได้เป็นนะพี่น้องเอ้ย
พายแบบนี้
อ๋อ เลิกแต่บ่น้ำนี่
ลึก
พี่น้อง ท่วมบ่หัวลงไปนี่
เนี่ย
ท่วมบ่น้ำน่ะ
ท่วม
อืมซักซักไม้ลงเบิ่งดูเลิกหรือบ่ ดิบบ่ไม้ไม้ไม้เจ้านี่ดิบบ่
ไม่พาย
แม่นดิบบ่น้ำน่ะ ซักเบิ่งดู เออบ่บ่เลิกปานใดเนาะ
มีคนลึก
ฮะ
มีคนลึก
อืมมันเลิกเป็นหม่องได้เนาะ เป็นจุด อืม ครับ หักน้ำใส่น้ำนี่ก็ใส่น้ำนี่ติ
ใส่น้ำนี้แหละ
อาบไม่นี่ อาบไม่นี่แบบใส่นี่เนาะ หากเจ้ายามลงมาอาบนี่ อ่าลงมาอาบนี่เลยบ่
ลงมาอาบนี่
เออหากห้องน้ำห้องในบ่ได้มีบ่
บ่บ่มี
บ่มีห้องน้ำติ
บ่มี
อืม เออขอนนี่ก็คักดีเนาะมาเกยอยู่นี่ บ่ไปเลย เฮือนี่ก็เป็นเฮือนเฮือเขาเจ้าเนาะ หาหอยนี่เป็นหลักๆเลยเป็นหอยหยังนี่
หอยจูบ
หอยจูบอุ้ยหอยจูบมันเช่มีบ่จ้ะ
นี่
บ่แม่นเพิ่นเอิ้นหอยอัน นั่นบ่ หอยอัน
แข็ง หอยแข็ง
หอยทรายน่ะ
บ่ฮู้
มันคือหอยจูบน้อยๆนะ เพราะอันเช่สิมันลอยปกติสิบ่มีหอยจูบอยู่เด้
มีแน่บ่หลาย
บ่ เออเพราะว่า ถ้าเชอยู่แถวเชจำพรมันบ่มีพี่น้องเว้ย หอยอันหอยจูบน่ะมีแต่ส่วนใหญ่มีแต่หอยเล็บม้า
บ่
รู้จักหอยเล็บม้าบ่
บ่รู้จัก
รู้จักหอยเล็บม้าบ่จ๊ะ
บ่บ่
เอาหอยเล็บม้าคือคล้ายๆหอยกิ๊กี้เด้หอยน้อยๆนี่นะนี่นะ
คือคือเฮาอยู่เฮาเฮาจูบ
หอยซบนกกันเด้
บ่รู้จัก
โหหอยซบนกเนาะ
ฮู้
หอยหอยเล็บม้าบ่ฮู้ติ
บ่
หอยเล็บม้ามันจะเป็นแบบหน่วยคือหมากบกเลยนะ แต่ว่าหอยซบนกนี่มันสิ น้อยๆยาว เออเพิ่นอาบอยู่นี่เนาะ
อาบนี่ตักน้ำนี่
ใช้บ่องน้ำน้ำกินตักน้ำกินใช่
น้ำขึ้นนี่
อยู่ภาคพุ้น ขี่เรือไป
ขี่เรือไป
มันตักน้ำกินแต่ละเทื่ออันใด
โดย
เอาสิ บ่ได้อยู่ภาคนี้บ่ใช่สินะ
บ่ อันนั้นนะ
ใช้ใช้หม่องนั่นบ่นั่นบ่หม่องอันกกไม้ใหญ่เห็นบ่
โดย
ว่าไงพี่น้องสู้เบิ่ง อ่าคนละภาคเลยพี่น้องอู้ โอ้หม่องกกไม้ใหญ่อยู่ ไกลเติบเลยพี่น้องไอ้ปู่ รีบๆไป เออแต่ว่า ตักใส่กระตุกบ่สิใส่หยังนี่
ใส่กระตุกใส่คุ
ใส่กระตุกใส่คุแล้วก็หาบขึ้นไปอีกรอบ
โดย
อืม ยังดีแต่ว่าอยู่ใกล้เซแหละก็ อาจสิใช้น้ำก็สะดวกแน่นิดนึงเนาะ
โดย
แต่ว่าตัวน้ำกินนี่ไปตักไกล
ตัก
ต้องขึ้นเรือลงเรือ
ขี่เรือไป
อืม แล้วมื้อนี้สิไปหน้าอยู่บ่มื้อนี้นะ
ไป
ไปติ
ไปไปแล้วก็นอนเลยบ่ได้เมื่อ
ไปแล้วบ่ได้มาเลยบัดนี้ อืม มือ มือใหม่บ่ได้มาบัดนี้
มา คันมีงานดองก็มาบางเทื่อบ่มีเป็นนัวกินก็ เมื่อซื้อ
อ๋อถ้ามุ้ยถ้าว่าเบิดไปได้เป็นว่าก็เข้ามาซื้อ จังได้มาเทื่อนึง
โดย
อืมสีขาวสีน้ำเป็นสีแบบแบบ ไปหลายๆเลย
โดยสี่สี่ซอบแล้วก็ พอเลย
อืมตอนนี้นอนอยู่ไห้มีจักคนตอนนี้
ตอนนี้ อ้ายผู้หนึ่งหลานผู้หนึ่งหลานสองคน น้องสี่คนเอื้อยคนหนึ่ง
อยู่ไห้ตอนนี้นะ
พ่อก็ดูให้
เออ ของก็นี่ หลักๆเลยนี่ช่วงนี้นี่ช่วงเฮ็ดเฮ็ดมันนี่ สิบ่ค่อยมีไผอยู่เฮือนเนาะ
โดย
มีแต่ว่าฮุบเข้าฮุบของฮุบ อ่าหม้อเหกแต่กระโปะนี่ไปหน้าเบิด
โดย คันแล้วก็เมื่อ
ฮุบเลย อืมมันแล้วล่ะฮุบมาอยู่ปกติ เออเนาะสู่ชีวิตพอแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> แบบ เฮ็ดแล้วแล้วครับ เดือนห้าเดือนหกปลูกต่ออีก อืม กกนี่กกหยังกกผักแพรวบ่นี่
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
บ่
เออนึกว่ากกผักแพรวนะ สายน้ำนี่ของเจ้าบ่นี่
บ่ของอ้าย
อืมของอีกผู้หนึง ยามน้ำ ลดก็ลดมาตามเนาะ
โดย
อืม กลางคืนเป็นตาย้านเด้สิเนาะ ช่วงที่มีคนตกคนหยังเด้อ มีบ่
บ่บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
อืมครับ อ้ายเจ้าก็เคยหาปูหาปลาขายอยู่บ่
บ่ได้ขายอืมบางเทื่อก็ใส่หม้อบางเทื่อก็บ่ได้ใส่พอกิน
อ๋อใส่เพราะอะไรแต่กินในครอบครัวซื่อ
บ่ได้ขายบ่เคยขาย
มันพอใช้หลายติ
บ่บ่ได้
อืม
บางเทื่อก็ถูกปลาบางเทื่อก็บ่ได้ถูก
อืม มัน เซ ปลาดำเซเนาะหายากอยู่ได้คือว่าแล้วบ่ตั้งกันนั่นดี หากบ่ หากบ่เฮ็ดนาเพิ่นบ่เฮ็ดนาแซงเนาะแถวนี้เนาะ ใกล้เซช่วงสิเฮ็ดซะบ่เฮ็ดเนาะ
บ่
น้ำขาดวังบ่ยามเดือนห้าหกขาดบ่
น้ำนี่
แม่น
ขาดมีแค่นี้
เออเดือนห้าเดือนหกนี่มันสิบกบ่นี่นะ
โดยอันนี้ลึกเล่น
อืม
มีมีแต่แถวนี้แหละขาด
ทางนี้ขาดวังดิ
ขาด
อืมย่างความก็ได้บัดนี้ แต่ช่วงนี้ขี่เรือก่อน
ขี้เหือ เสียงฝนตกอะขี้เหือ
น้ำนี่เวลามันมาคักนี่ล้นเข้าไปทางเฮือนเจ้าบ่
ฮอดกกนี้
กกอันนี้
กกมะขาม
กกมะขามเทิงผู้
โดย
เออ พังมันกัดซอกเข้าไป ไกลเติบเนาะ กว้างเลยซีนี่เนาะ ซีนี่นี่ มันต่อมาตั้งแต่หน้าลายพุ่นเลยแม่นบ่
แม่น
ซีเดียวกันบ่
เดียวกัน
อืม
นาลายนาบอ
เดี๋ยวก็ลงไปพูดกับพวกบ้านนั่น แต่บ้านนาทรายนาซิวซีอันเดียวกันนั่นเนาะ
โดย
ฮู้ฮู้จักว่าบ้านนาทราย
รู้จักแต่บ่เคยไป
อืม ลงไปพระลานพระลินเนาะ
โดยทางไปตลาด
เออซีอันเดียวกันพี่น้องเว้ย ซีนาซอยเพิ่นจะอื่นซีหยัง ฮู้บ่
โอ้
เออเออเออ ซีนาซอยพี่น้องไปขึ้นเทิงไป
อืม
น้องเพิ่นสิพาไปหน้าพี่น้องเว้ย บ่ได้เงงานดอกเบิดคืนเนาะ มื้ออื่น ไปให้ต่อ
ไป
อืม มันเสาร์วันอาทิตย์มีในบ้านเนี่ยใครอยู่มีมีตลาดเนาะ
มีตลาด
อยู่บ้านนั้น บ้านหัว บ้านนี่วะบ้านด่วนนี่รู้จักอันนั้นบ่น้องน้องวันบ่
บ่บ่รู้จัก
บ่ฮู้บ่
บ่
เห็นว่ามันใกล้ๆกับบ้านเราจะฮู้ฮู้จักกัน เพราะว่าน้องวันลุงหนวดเคยไปถ่ายเพิ่นเด้ เมื่อนั้นเพิ่นก็มาอยู่มาตลาดพี่น้อง โอ้ ขาหักบ่นี่
โดย
หักเถิงบ่นี่
มันเป็นแต่เกิด
เป็นแต่เกิด
โดย
อืม ฮะหอบเยอะอยู่ อืม เฮ้ย เมื่อยหนึ่ง ในเพื่อนครอบครัวเจ้ามีงัวควายจักตัวนี่
บ่มี
บ่มีบ่
มีแต่อยู่ไร่
เออ มีอีกตัวครับบ่สิบตัว
บ่ฮอด
มาสามตัว <laughs> เฮ้ยเนาะ เฮ้ยขึ้นมาสิเมื่อยพี่น้องเอ้ย พอขนาดแล้วฮักมูนี่เล่บ่จักเลยเนาะ ตัวงัวครบ มาทางนี้เนาะ วันนี้คือจะเป็น ว่าชีวิตนะ สบายดีเด้อจะเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดี
โดยโดย
โดย
ใหม่ๆกับลูก
โดยโดยโดยแมน
หัวเพียงหัว พี่น้องเลย เออ ลูกจะคนนะเจ้านะ
ชามชี้แล้ว
สี่แล้ว
โดยโดยโดยแมน
เออ จักปีแล้วอายุอัน
ประมาณ ชามชีปลาย
สามสิบปลาย
โดยแมน
ยังมอสี่สิบอยู่
ยังบ่ฮอด
โอ้แม่นบ่
แม่นแล้วบ่จักบ่ได้หลาย
เออ ทั้งสงสี่สี่สิบสี่สิบปลายแท้ คำเจ้าสามสิบปลายสิบ่แม่นสิอายุน้อยกว่าข่อยบ่แม่นเนาะ
บ่ได้หลายลืมแล้ว
เอ อลืมแล้วเด้
โดยโดยโดยแม่น
อืมอันน่ะซื้อได้เนี่ย ซื้อเจ้าน่ะ
เป็นแม่หรือว่าเป็นชาว
ซื้อเจ้านะซื้อเจ้าน่ะ
คือก็เป็นชาวกำลา
สาวกับหลา
โดย
เออซื้อสาวกับหลา
โดยแม่น
หัวเพียงหัวกับ น้องจอย แล้วเอื้อยเจ้าผู้ผู้อยู่หน้าใช่เป็น
เป็นแม่ห้าง
เป็นเออแมนใหญ่ตัวใหญ่กันว่าคือว่าคือว่า
ใหญ่ใหญ่กว่าเขา
ใหญ่ใหญ่กว่าเจ้า
ก็โตเราก็โตชูงก็โตใหญ่
อืม
เราตุ้ยผู้นั้น
ตุ้ย
โดยแม่น
อืม ผู้นี้นั่นหุ่นดีเนาะ
โดย
หุ่นดีอายุยังน้อยพี่น้องเว้ย แล้วไปหน้าเจ้าก็ไปบ่อยนะ
ไปแล้วไปกับลูกเช้านั่น
เฮ้ย เอาไปเหมือนกันนี่
โดยโดยแม่น
อีกหลายมื้อนะสิมาเหมือนเนาะ
โดย
คำมาพลิกไปเด็กพลิกนัวบ่เบิดนี่คือสิบ่ได้มาเลยเนาะ อยู่ป่าอยู่ดอนกินข้าวยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น
กินผักหญ้าชื่อห้าเอา เก็บหอยเก็บกระปู
อืม เก็บหอยเก็บกระปู
โดยโดยโดยแม่นแม่น
เอ่อ เก็บหอยเก็บกระปูเนาะ มีป่าไอ้ดอนหาหาเหล้าหาสารนั่นเนาะ
โดยแม่น
ลายบ่แท้น่ะ
บ่ได้ลายแล้วพอได้ใช้หมอ
พอได้ใส่หมอ
นะ
พอได้ใส่หมอเหรอ
ถามหลายบ่หลายน้อง
เออ เห็นว่าเห็นว่ามันหลายพอได้
บ่
ไปค้ำไปขายจริงๆนะ
บ่ บ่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 ขายใช่
บ่ได้ขายอยู่ติ
บ่
เออน้องจอยได้เคยหายบ่เราน่ะ
หางกระแตกเลย
ว่า
บ่
บ่ได้ไปหาเราติ
บ่
บ่เคยขาย
อืมเคยไปบ่ล่ะ
เคยไป
เคยไปแต่บ่เคยขาย
เออหากินหันได้เยอะดอกหาได้เยอะได้
อืม
ไปหาขายอันมันบ่พอหลาย
เออ หาขายพอสิได้ติพอได้
บ่หันไปขายอีก
กิน
บ่เคยน้อง
อื
บ่หัน
มอืม คำได้ลายครับก็บ่ได้ขาย
บ่หันบ่หันไป
เอ้าคือว่าอย่างนั้น
ว่าหันไปขาย
อืม
ลังอายเขา
เอ้า อายยังไงนะ
ฮะ
ขายของที่อายคน
อายแล้วหาบเอาไปไปสิ
บ่
อืมเขาโหควัน
เอาหัวกับหัวเด้อจะหา
บ่หาน
หาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
หาเลี้ยงครอบครัวก็หาเบิ่งหาเห็ดแห้งเพียงนี่แหละ
เออ
ขายน้อง เอาไปหาบสิอันนั้นเพียงทางโอ้ยไผเลยสิหาน
บ่หารติ
บ่หาน
เออ <laughs> นึกบ่เคยหาเคยคอดเนาะ
บ่
อืม อายว่าติ น้องจ้อยเด้อจ้อยก็อายกันบ่เนี่ย
อ่า
อาย อืม อายยังอะน่ะ
อายผู้บ่าว
อายผู้บ่าว เออเออ อายผู้บ่าวเนาะ <laughs> ยันผู้บ่าวท่วงบ่ ท่วงก็ท่วงได้เด้อแต่มันชีวิตประจำวันเฮา เนาะ เนาะ ฮะยังบ่มีผู้บ่าวแล้วว่ะ เออ <laughs> เฮ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวมันคำนอกเพิ่นไปให้เป็นหน้าเนาะพี่น้องเลย
โดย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 
อ่าหน่วยขอจบคลิปเนาะเดี๋ยวสบายดีเด้อเดี๋ยวมื้อใหม่
อ่า
จังใดเดี๋ยวหน่วยก็
ใจ
เข้ามาอีกเทื่อนึง
โดยแม่นแม่นแม่นโดย
เนาะ อ่า หาขึ้นในบ้านเพิ่นอยู่ไสนะขึ้นในบ้านเพิ่น
พูด
ข้างนอกบ่
โดย
พ่อบ้านบ่
เอ่อ ฮะ
พ่อบ้าน
แม่นในบ้านน่ะ
นายบ้านพูดนายบ้าน
ฮะ
ทาง
ผู้บ้านนี่ผู้บ้านนี่เด่น
เฮือนในบ้านกับเฮือนพ่อบ้านมันอันเดียวกันนั่นแหละ
บ่
ฮะ
บ่เคยผู้บ้านก็ตั้งห้างนายบ้านก็ตั้งห้าง
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่ประตูน นายบ้านกับกับพ่อบ้านต่างหากบ่
แม่นน่ะ ผู้บ้านตั้งห้างเนาะแม่บ้านตั้งห้าง เนาะแม่นบ่
นายบ้านกับพ่อกับ
แม่บ้าน
นายบ้านไง
บ้าน
นายบ้านเออนายบ้านก็ตั้งห้าง
เออ
อ่า
นายนายนายบ้านกับพ่อบ้านมันมันมันอันเดียวกันนะว่าค่อยบ่
คำว่าคำว่าพ่อบ้านในบ้านกันเดียวแต่ว่าแม่แม่บ้านกับอันพ่อบ้านนี่ก็ต่างหากอันนั้น
วันนั้นเขาบ่ได้ถามเขาบ่ได้ถามแม่บ้านไหน
เออบ่เถียงตัวนี้
ไปถาม ก็ถามนายบ้าน
เออ
เออ
เออเออ กันเดียวกันนั่นแหละ
เออ
เออก็ว่าเพื่อนว่าอัน
อืม
พ่อบ้านกับแม่บ้านนั่นต่างหากคือว่าแหละ
เออ
อ่าก็ตั้งห้างอันนั้น
อืม
อืม
แม่บ้านนี่เนาะ
เออ
เออผู้ดูแลเนาะ
เออ
หนึ่งข้าวสู่พวกกิน
เอา
อืม
สบายดีเด้อ
โดยโดยโดย
สบายดีสบายดี
พี่น้อง
อืม
โดย
แล้วลุงหนวดถามว่าเฮือนในบ้านเพิ่นอยู่ไส
อ
เอื
ม
อ
อืม
ผู้หนึงผู้หนึงไปชี้ทางพี่ผู้หนึงชี้ไปทางพี่
ทางนี้ผู้บ้านทางนี้แม่บ้านอันนั้น
เออ เออ
ผู้บ้านนะ พอถามผู้บ้านถามผู้บ้านเนาะ
อืม
อืมเออบ้านเพิ่นต้องเอิ้นพ่อบ้านเนาะ
อ่า
จังสิฮู้
โดยโดยโดยแม่น
เออ
แต่ว่า
ต้องว่าพ่อบ้านเนาะ
โดย
เออเพราะว่า ก็ว่านายบ้านกับพ่อบ้านก็คือคนเดียวกันแหละ นายบ้านก็คือเป็นผู้ควบคุมดูแลลูกบ้านนั่นแหละ
ไม่ได้เอิ้นแบบนั้นผู้บ้านตั้งห้าง
อืม
เออ
นายบ้านตั้งห้าง
เออ
คือว่าไงกับผู้ห้องอะเนาะ ห้องในบ้านนั่นแหละ
เออ
อืม
เออ
อ่านะ
อืมก็
หนึ่งซองประมาณนี้นะ
มีแต่มี เข้ามาวันหน้าเนาะก็ สิได้ไป นั่นก็สิแจ้งเพิ่นในบ้านอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นทำ
แม่น
ให้เพิ่นทำฮู้นำเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
เดี๋ยวจังค่อยนั่นเพิ่นก็ได้
อ่า แม่น
ก็
แต่มื้อนี้มันค่ำแล้วบ่ได้อาจสิบ่ได้ไปดอกมื้อนี้
แจ้งเพิ่นนั่นแหละ
เอ้อ
ซั่นซะ
บางเทื่ออาจสิมี ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอยากช่วยเหลือเฮ็ดนู่นนี่นั่นเฮาก็สิได้ง่ายเนาะ
แม่น
โดยโดย
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นทำฮู้ให้ทางในบ้านเพิ่นทำฮู้นำว่ามีบุคคลภายนอกเนาะได้เข้ามา
อืม
บ้านอ่านั่นนั่นนี่แหละก็คือทั่วๆไปแหละเนาะ
ถึกแล้ว
อ่า อืม
เฮาก็ต้องต้องแจ้งในบ้าน ให้รับรู้นำหั้นแหละว่าเออเฮามาแบบซี่แบบซี่เด้อ
แม่น
โดย
แม่น
อ่าเฮา แจ้งให้เพิ่นรับรู้นำเป็นหยังมามันจังสำบาย
เออ
มันจังบ่ยากนะ
อืม
โดยโดยโดยแม่
อืมแล้วก็ไปตามกฎระเบียบบ้านเมืองหั้นแหละเนาะ
แม่น
อ่าเดี๋ยวจังค่อยบอกเพิ่นว่าซั่นซะ
อืมเดี๋ยวมื้อมื้อหน้ามื้อใดกลับมาอีกรอบเนาะ
โดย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 แม่
โดย
เอ่อ เอาจากนั้นเราก็จะขอจบคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อโดยสบายดีเด้อโดยโดย
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ไป
อ่า อ่าน้องพี่น้องก็หน่วยก็จะขอจบคลิปปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องก็ อ่า ถ้าว่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเห็นในคลิปนี้เนาะอยากซอยอยากช่วยอยากซอยน้องเพิ่นด้านใดก็ ติดต่อมาทางหนวดได้เด้อหนวดยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะก็เรื่องขาดแคลนก็ หลักๆเลยก็เป็นข้าวพี่น้องพี่น้องเนาะทางครอบครัวเพิ่นก็ เป็นข้าวเป็นหยังแล้วก็หม้องที่อยู่พักอาศัยก็ คือเห็นได้พี่น้องเนาะใหญ่ก็ใหญ่แต่ก็ปวกกินเบิดเลยเฮือนซานหนัง หยังก็จะเนาะ แล้วก็ห้องน้ำห้องห้องในบ่ทันได้มีพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ เรื่องเรื่องเน้นกับเรื่องคือหม้องอยู่หม้องที่พักอาศัยแล้วก็หม้องเรื่องข้าวน้ำจำปาแหละพี่น้องเอ้ย หม้องจุดที่สำคัญหนักๆเลยเนาะทางครอบครัวเพิ่นก็ที่ขาดแคลนเพราะว่าครอบครัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่างคนต่างหาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มันก็บ่ได้สองมาก็เด็กน้อยหลายแน่แหละ <laughs> เนาะเอาหน่อยขอจบคลิปคลิปเลยเนาะเนาะขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่ปัจจุบันอยู่คนเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้กับทางหนวดอยู่ดีมีแฮงเด้อร่ำรวยร่ำรวย